สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Hitman นะครับ ตอนนี้เรามาที่ประเทศโมร็อกโกนะครับ มาราเคสนะจ๊ะ เนี่ยครับสองคนนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ เลซ่ากับคลอสฮิวโก้นะครับ เราต้องฆ่าเขาให้ได้อีกแล้ว target นะครับ เรซ่าน่าจะเป็น
Welcome to Marrakesh, 47. The situation grows more tense by the minute.
นายทหารชั้นสูง
The consulate is under lockdown, but the protests are only a stone throw away from full-blown riots,
อ๋อ ล็อก ดาวน์ ด้วย มีการประท้วงเกิดขึ้นนะครับ
and Zaidan won't hesitate to unleash his troops. So whatever you're planning,
แล้วส่งกองกำลังเข้ามา
time is of the essence.
เหมือนจะ กวาดล้างอีกแล้ว
Good luck, 47.
โชคดีตลอด สายลุยนะครับ บอกไว้เลยว่าสายลุย ไม่มีการวางยาพิษ วางยาสลบ ต่อยน็อก อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ แอบด้านหลังไม่มีครับ ลุยเดินยิงเดินหน้าอย่างเดียว โอ้เนี่ยครับ Breaking News โอ้มีการประท้วงเกิดขึ้น แล้วก็มีการจลาจลนะครับ ฝูงคนประท้วงกันใหญ่เลย แล้วก็ทหารก็ออกมา น่าจะเจอทหารเยอะแน่เลย ด่านนี้ มันก็ต้องเตรียมลุย โห ขายเทคโนโลยีเพียบเลย ทั้งจอทีวี จอมือถือ โทรศัพท์มือถือ โอ้โห หูฟัง มือถือแท็บเล็ต มีครบ เหมือนอินเดียเลยเนาะ ออกแนวตะวันออกกลาง เฮ้ย นายมีปัญหาเหรอ
People hate the Swedes all of a sudden.
ทหาร ของนี่ อุ้ย บาลากู
Yeah, I'm not that dumb.
มีหลายอันหลายแบบเลย นี่ก็สวย เป็นเครื่องปั้นดินเผา โอ้ ที่นี่เขาเน้นพวกตะเกียงเหรอครับ สวยมากเลย เหมือนประเทศปากีเลยเนาะ ตุรกีปากีอะไรประมาณนี้ โอ้ว่าแล้วมีเสื้อผ้า มีเครื่องเทศ เครื่องเทศต้องมีแน่นอน เสื้อผ้า
The hell are Crystal Dawn doing here? What are you talking about?
โอ้บาลากู
Crystal Dawn aren't here. That's an Eastern African problem.
ไปฆ่าทหารสักคนเนี่ย
Please, sir, back off. I do not know if I can contain this homophobic joke for much longer.
โอเค นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ถังขยะ ฆ่าเจ้านี่แล้วลากมันเข้ามา
Holy mother! Jesus Christ, what the hell are you strangling that person for?
ลากไป
Listen up! Understood? Look at me! I've had a pretty shitty day already, all right? I don't need This shit! Final warning! Drop it!
เปลี่ยนเสื้อก่อน กันไฟกันไฟ
It's only a computer game. It's only a computer game.
โอเค เดี๋ยวต้องหาเป้าหมายให้เจอก่อนนะครับ รีโหลดกระสุนก่อน โอ้โห เป้าหมายอยู่ไกลมาก ใส่ชุดทหารด้วยกันนี้จะดูออกนะครับ แต่ว่าใช้ฝูงคนเนี่ยครับ ฝูงประชาชนเนี่ยครับ ในการหลบซ่อนเร้นได้ อ๋อ อยู่ในนี่คนหนึ่ง ต้องยิงปะทะกันแน่เลย โอเค ไปจัดการเป้าหมายแรกก่อน เป้าหมายแรกนะครับ น่าจะเป็น คอซิโก้ General of Sweden อ๋อ เป็นที่ปรึกษานะ
You made it.
ครับ
Most impressive, 47.
ของสวีเดน
Now to locate Klaus Strandberg.
สำนักงานหรูมากนะ ไม่ให้ขึ้นแน่เลย ว่าแล้ว นี่ครับ เป้าหมายเรา
That is Klaus Strandberg,
ขอโทษนะ เพื่อน
most wanted man in Morocco.
Somebody's firing a gun.
Son of a bitch, he's firing at us!
ขอโทษนะเพื่อน ปืนมันลั่นเอง
Ah, shit! Don't let him get away!
โทษทีเพื่อน
Aiming for the head!
ต้องใช้ประตู
Suspect is hit!
ห้องน้ำนี่แหละบัง
Man down! Man down!
ดีที่สุด ผมสายลุยนะครับ ก็คือยิงแหลกปะทะแหลก
We gotta get our shit together. This is absurd!
ไปไหนแล้วอีกคนนึง อ๋อ อยู่นี่
Central, you read?
Oh, no! I don't believe it! Stop it!
มาเรื่อยๆเลยฮะ ไม่หยุดเลย
I got it!
อีก5คน อีก4คน
Engage the suspect!
หมดกระสุน โอ้ย ยิงกันแบบ โต้งๆเลยนะเนี่ย นายยิงฉันทำไม ใจเย็นดิเพื่อน
People in the head!
ใช่โดนยิงเข้าที่หัวเลย ต้อง
Oh my god, they're all dead.
ไหนมีอีกไหม มีอีกไหมครับ มีอีกหรือเปล่า น่าจะยังมีเหลืออยู่
Hey, somebody want to help us out over here?
เอาอีกละเอาอีกละเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มีอีกหรือเปล่า กำลังล่าเราอยู่นะครับมันขึ้นคำว่า hunted
Anybody there? Come in. Killing civilians! Target took one.
กำลังล่าเราอยู่ ปืนสวยมากเลยขอยืมหน่อยนะเพื่อน
Am I in danger?
ยังไม่มีใครมา ไปล่าคนต่อไปนะครับ ล่า เป้าหมายต่อไป เป็นนายทหารนะครับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ ต้องใช้ของแรง ดูแล้วไปทางนี้นะ ดูดีเอาปืนมาใช้กับประชาชนอีกละ ไม่ไหวจริงๆเลย ประชาชนมือเปล่า ไปด้านนี้นะครับ
Sorry, sir, I can't let you through.
ไม่ให้เข้า จริงๆด้วย
Hey, you! Hold it right there.
Keeps coming down here to check on the prison.
Better lock and load. Sir, you're trespassing. Something's going down.
Hey, you!
Understood.
Stop moving now.
Take him down with it.
ปีนลงมาก่อน
Move in. I didn't see who did it. Anyone? Something is going down.
นี่ระเบิดแสงอีกแล้ว
I need to know exactly what he looked like and what he was wearing.
ทำให้ มึน
He was disguised as one of my... Man down! Man down! Why is that phone not ringing, guys? Get at it! Now! Understood.
มาเลยมาเรื่อยๆ
Head down! We got...
อย่าเพิ่งขว้างสิ ใจเย็น
Fire! Man, he's good headshot. Stay sharp. He's good. You're taking too long. We need to waste this prick now!
ใช้ปืนสั้นดีกว่า แม่นกว่า นิ่มกว่า ปืนกล
Stay in cover. Target's going for headshot.
ใช่ headshot อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ต้อง headshot พวกนายทุกคน
Gunman! Get back! It's about to explode! It's not possible this guy's such a good shot.
มาอีก2คนเร็วๆ
Hit the ground!
มาอีกละ
Stay low if you want to keep your face. Watch out! Man, I'm a son of a...
อะไรของนายเนี่ย
Take him down! Copy that! Sharpshooter, look out!
ปืนร่วงเพียบเลย ปืนเยอะจริงๆ
This Joker's been in control for too long. We need to set him straight.
นี่คนละนั่น ใครแม่นกว่าเอาเปล่า สายลุยนะครับ
Good job.
ไม่ใช่ผู้บ่าวขาเลาะ ขาลุยครับ เหลือคนเดียวยังซ่าอีก
Crap, you just shot him in the head!
เรียบร้อย เรียบร้อย ยังมีอีกไหมมีอีกไหมก็มีก็มา ไม้หมด ด้านซ้าย มีไม้คนหนึ่ง
Damn, what was that?
นี่ เรียบร้อย ขอเปลี่ยนเสื้อหน่อย ได้เป็นเหมือนพวกนายโอ้โหดูกองศพสิครับ อื้อซ่าเลย ฆ่าตายไปเยอะมากขอเปลี่ยนปืนหน่อยนะครับ โอเคไปฆ่ามันได้แล้ว ไอ้เจ้าเลซ่า ร้ายนัก
You're in. Good work, 47. Now to locate General Zaydan.
You have that guilty look. Are we green? Are we clear?
Looking A-OK, sir.
Protective formation.
Danger! Kill! Regroup!
Move! Move!
Calling command. Do you copy? Some gun-toting idiot is discharging a firearm.
มาเลย
Get a man down. Get up over here. Bring you down. Take cover! Take cover!
คิดว่าไม่เห็นหรือไง
Avalanche and AO! Go
Let loose on that hip.
ชอบนักไอ้ระเบิดแสงเนี่ย
Got it! Be quick.
เรียบร้อย โอเคจบ หนีอย่างเดียวตอนนี้
Pal.
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับฆ่าเรียบร้อย2ศพ เป้าหมายเสร็จ สมบูรณ์
Command, area is clear. Please advise. Over.
ตอนนี้คือโอ้โหดูศพ ทหารเพียบเลย
Command, area is clear. Please advise. Over.
ต้องกลับขึ้นไปข้างบนนะ ครับ
You're pretty good, I'll give you that. What are you, former space?
อะไรของนาย อุตส่าห์ว่าจะปล่อยให้รอดแล้วนะ ก็ยังจะมาพูดอย่างนี้อีก โอเค เนี่ยครับทางออกอีก30กว่าเมตร จะได้เสร็จสิ้นภารกิจ ถึงแล้วทางออก โอเค โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วสำหรับเป้าหมาย2คนที่ต้องสังหารนะครับ มาราเคสประเทศนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ Hitman เดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไรหรือว่าเป้าหมายเป็นใครมาติดตามชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ